สวัสดีครับ สวัสดีพี่เล็กด้วยครับวันนี้นะฮะเซลเอ็มนะครับผมมาขออนุญาตส่งมอบรถยนต์เจ้า Honda Civic FB 1.8 ตัว V ปี 2015 คันนี้กับคุณลูกค้านะครับผมขออนุญาตสอบถามข้อมูลนิดนึงฮะคุณลูกค้าชื่ออะไรครับผม
ชื่อเล็กค่ะ
คุณเล็กเนาะคุณเล็กเนี่ยได้รับมาเช่าซื้อรถยนต์ในครั้งนี้ได้รับโปรโมชั่นอะไรบ้างครับ
ส่วนลดสูงสุดนะคะ 30,000 บาทค่ะ
เยอะไหม
เยอะค่ะ
เยอะนะเยอะนะนะฮะก็แล้วก็ขอความประทับใจคุณพี่เล็กนิดนึงนะครับที่ได้มาติดต่อแล้วก็มาเช่าซื้อรถยนต์ที่ Perfect Car Thailand ของเราครับ
ค่ะ ก็บริการดีนะคะ รถสวยค่ะ เซลล์เอ็มนะคะ คือดูแลดีมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
โอ้อวยมากเลย <laughs> โอเคก็นะฮะก็วันนี้เพื่อเป็นทำการไม่เสียเวลานะครับผมขออนุญาตมอบของขวัญส่งท้ายปีให้กับครอบครัวพี่เล็กแล้วก็ทางพี่ไบร์ทเนี่ยไปใช้งานในครอบครัวต่อไปนะครับผมสุดท้ายเนี่ยขออนุญาตฝากโชว์รูมนิดนึงโชว์รูมตั้งอยู่ที่ถนนลาซานซอยลาซาน 17 แขวงบางนาเขตบางนากรุงเทพมหานครนะฮะสำหรับวันนี้เซลเอ็มแล้วก็พี่เล็กขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ